สามอาชีพนะครับที่จะสามารถทำให้คุณนั้นสร้างเงินล้านในยุคนี้ได้แบบง่ายๆนะครับ อาชีพที่หนึ่งครับคืออาชีพนายหน้านั่นเองนะครับ คุณสามารถไปเป็นนายหน้าขายอสังหา หรือเป็นนายหน้าขายสินค้าหรือผลิตภัณฑ์หรือเป็น partner นะครับ สินค้าต่างๆนะครับ เพราะคุณไม่จำเป็นต้องใช้เงินลงทุนนะครับ เพียงแค่คุณมีทักษะด้านการตลาดแล้วก็ความรู้ด้านการขายแค่นั้นเองครับ แล้วก็อาชีพที่สองครับ คืออาชีพเกี่ยวกับโค้ชครูหรือธุรกิจการศึกษานั่นเองนะครับ เพราะคุณสามารถจะเอาความรู้ที่คุณมีหรือความเชี่ยวชาญที่คุณมีนั้นออกมาสอนผู้คนได้เลยครับ หรือออกมาทำเป็นคอร์สออนไลน์นะครับ เช่นสอนคนเปิดร้านอาหาร สอนอ่าคนเปิดคลินิกประมาณนี้นะครับ และอาชีพที่สามครับ คืออาชีพนักไลฟ์สดนั่นเองนะครับ หรือนักขายออนไลน์นั่นเองนะครับ เพราะการที่คุณออกมาไลฟ์สดนั้น คุณก็ใช้แค่มือถือเครื่องเดียวนะครับ และคุณสามารถที่จะมาเป็น creator มาเป็นอ่ายูทูบเบอร์นะครับ หรืออินฟลูเอนเซอร์ได้เช่นกัน หรือเป็น เค โอ แอล ได้เช่นกันนะครับ และสามอาชีพนี้นะครับที่จะสามารถทำให้คุณนั้นสร้างเงินล้านในยุคนี้ได้แบบง่ายๆครับ ผมครูไดครับสำหรับใครที่สนใจลงเรียนคอร์สออนไลน์หรือคอร์ส วี ไอ พี นะครับในการทำธุรกิจยุคใหม่นะครับ โดยที่ไม่ต้องง้อเงินลงทุนนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ครับ ผมยินดีสอนให้ครับ และใครอยากรวยก็สามารถติดต่อมาได้เช่นกันครับ ผมก็อยากสอนให้ครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับ ขอบคุณครับ